อดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจอยก็อย่านั่งเศร้าต่อไปเลยนะคะ ใช้วันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็มีความสุขนะคะ เหมือนที่คุณจอยมอบความสุขให้กับพิมพ์ค่ะ
จอยไปสร้างความสุขให้กับคุณพิมพ์ตอนไหนเหรอคะ
การที่คุณจอยให้ความรู้และแนะนำให้พิมพ์ไปตรวจ ก็ทำให้พิมพ์ได้มีความสุขค่ะ เพราะพิมพ์ก็รู้ว่าจะต้องป้องกันตัวเองยังไงค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเลยมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ มีไอเดียเขาเรียกไอเดีย power <laughs> คิดว่าคุณจอยน่าจะเอาเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ไปแบ่งปันและสร้างสุขให้คนอื่นบ้างไง
ใช่ค่ะ เพราะว่าพิมพ์เชื่อว่ามีผู้หญิงหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ตระหนักเรื่องของโรคนี้อะค่ะ แล้วก็พิมพ์เชื่อว่าความรู้ของคุณจอย แล้วก็ประสบการณ์ของคุณจอยเนี่ยจะช่วยผู้หญิงได้อีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว จอยต้องทำยังไงเหรอคะ
คุณจอยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ให้เป็นหน้าที่ของบริษัทสร้างสุขของเราละกันจะจัดเตรียมไว้ให้เพียงแต่ให้คุณจอยเนี่ยแบ่งปันความรู้ให้กับคนอื่นละกันนะครับ เพราะพวกเราคือบริษัทสร้างสุขครับ ความสุขของคุณคือความสุขของเรา
ความสุขของคุณคือความสุขของเราค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ ดิฉันจีจี้จิรนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนูดี พี่มนต์วันประธานดีค่ะ
พวกเราบริษัทสร้างสุขร่วมกับบริษัท Enjoy Life จำกัด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน
งานเสวนารู้ทันมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ไม่นึกเลยนะคะว่าคนจะสนใจเรื่องนี้เยอะขนาดนี้ นี่จอยตื่นเต้นเหมือนกันนะคะเนี่ย
พวกเราก็ตื่นเต้นค่ะ แต่เราเชื่อนะคะว่าคุณจอยต้องทำได้ค่ะ
จอยครับ ลองทำให้มันนิ่งๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยๆหายใจออก นิ่งๆเหมือนผมอะผม firm ๆเฉยๆจะรู้สึก
เหรอคะ
ครับ อุ้ย ตัวตื่นเต้นเหมือนกัน น่าจะเป็นน้อยวงพลูเกร็งไปหมดเลย
ของเราคือ
คุณจอยริลนา
อุ้ย
วิเศษทองนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Enjoy Life จำกัด ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจอยด้วยค่ะ
ไม่ใช่ครับ ตื่นเต้น แต่ สู้นะครับ
ขอบคุณบริษัทสร้างสุขมากนะคะ ที่ทำให้วันนี้ จอยรู้ว่าจอยจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าได้ยังไง ขอบคุณจริงๆค่ะ
สู้ๆนะ
ค่ะโชคดีนะคะ ใช่ค่ะ เพศสัมพันธ์เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ทำให้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ HPV ได้ เพราะว่าเชื้อ HPV เนี่ยมันติดต่อกันได้ง่ายมากค่ะ ต้องบอกว่าทางการแพทย์นะคะมากถึง 80% ของผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะสามารถติดเชื้อ HPV ได้ในช่วงชีวิตหนึ่งค่ะ จ้ะ
เออแปลว่าเราห้ามอาเจยอาเจยกับแฟนเหรอคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราเริ่มมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยก็ควรที่จะหมั่นไปตรวจภายในด้วย เพื่อตรวจหาความผิดปกติของเซลล์ปากมดลูกนะคะ ซึ่งถ้าตรวจพบความผิดปกติแล้วเนี่ยเป็นระยะก่อนที่จะเป็นมะเร็ง เราก็สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ โดยที่ค่าใช้จ่ายก็จะต่ำภาวะโรคแทรกซ้อนก็จะน้อย หายขาดแน่นอนรับรองค่ะ
แล้วมีวิธีป้องกันโรคนี้ยังไงอะคะ
วิธีป้องกันก็ง่าย ๆนะคะ เราก็ลดพฤติกรรมเสี่ยงนะคะ แล้วก็ตรวจภายในอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ฉีดวัคซีนป้องกันควบคู่ไปด้วยค่ะ เชิญค่ะ
แต่ดิฉันก็ตรวจภายในหรือ Pap smear อยู่แล้วก็ไม่พบอะไร อย่างนี้ก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนก็ได้ใช่ไหมคะ
ไม่จริงนะคะอันนี้คือถ้าสมมุติว่าตรวจ Pap smear แล้วนะคะแล้วพบความผิดปกติ แปลว่าคุณติดเชื้อ HPV แล้ว ก็ต้องทำการรักษากันไปก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็ง แต่การฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการป้องกันการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์หลัก ซึ่งเป็นตัวการในการสร้างความผิดปกติของเซลล์ แล้วก็จะกลายเป็นมะเร็งในอนาคตนะคะ คือถ้าให้ดิฉันแนะนำเนี่ยก็ทำทั้งสองวิธีควบคู่กันไปจะดีที่สุดค่ะ
แต่ว่าสามีดิฉันก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวอยู่แล้วนะคะ <laughs> ค่ะอย่างก็ไม่มีทางที่จะนำโรคนี้มาติดต่อดิฉันได้อยู่แล้ว อีกทั้งเรายังป้องกันกันด้วยถุงยางอนามัยเกือบทุกครั้งนะคะ อย่างนี้ดิฉันก็จะปลอดภัยจากโรคนี้ใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉานะคะ แล้วก็โชคดีมากๆ แต่รู้ไหมคะว่าครึ่งหนึ่งของผู้หญิงที่มีคู่นอนเพียงคนเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะติดเชื้อ HPV ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของถุงยางอนามัยเนี่ยถึงแม้ว่าจะป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้สามารถจะป้องกันการติดเชื้อ HPV ได้อย่าง 100% คือถ้าจะให้พูดเนี่ยก็คือคุณเองก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่นะคะ
แต่ดิฉันไม่มีคำถามอะไรหรอกนะคะ แต่วันนี้จะขอชื่นชมที่คุณมาเปิดเวทีเสวนาที่มีประโยชน์ให้กับพวกเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย บางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง ใคร ประเดี๋ยวเจ้านายดุเพื่อนรักเข้าใจผิด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืน จะยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่เต็มใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยเธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว ก็รู้ว่าเธอโกรธถ้าฉันจะแกล้งแย่ จะงอจะแงกันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอเพราะรักฉันพร้อมแจก แค่แลกกับรอยยิ้มเธอก็คุ้มค่าพอ เพราะรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อย
ผลการตรวจออกมาแล้วนะครับ คุณไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ยินดีด้วย
ขอบคุณมากค่ะหมอ
แต่ยังไงก็ตามหมอแนะนำให้คุณมาฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาตรวจคัดกรองทุกปีด้วย
ฮัลโหลคุณจอยเหรอคะ เอ้าไอตะวันมีอะไร เออเดี๋ยวบอกให้นะ อุ๊ย ใครรับก็รับนะจีจี้ปวดท้อง
เออ
หนูดีไปรับสิ
ไม่อ่ะเผื่อเป็นในตะวันโทรมาไม่รับหรอก
อ๋อ
เป็นคุณจอยแน่ๆ
เออจอยป่ะเออ
ฮัลโหล คุณจอยเหรอคะ สักครู่นะคะสักครู่นะคะ
เปิด speaker
ไม่เป็นไรแล้วนะคะ
เฮ้ย
จอยขอบคุณบริษัทสร้างสุขจริงๆนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจอยจะรู้ข่าวดีแล้วเนี่ยจอยก็ยังจะเดินหน้าและก็รณรงค์ให้ความรู้ผู้หญิงต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ
บริษัทสร้างสุขของเรายินดีรับใช้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับจอย
ครับ
นี่เย้ เฮ้ยสำเร็จสำเร็จ
ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทสร้างสุขเช่นกันนะครับ ที่ทำให้ผมน่ะฝึกงานจนจบ
เฮ้ยไม่เป็นไร พวกเราอะมีความรู้สึกดีใจที่ได้วุฒิเนี่ยเข้ามาช่วยงานในบริษัทของเรานะครับ
ผมรู้แล้วครับว่าเป้าหมายในชีวิตผมเนี่ยคืออะไร
แล้วมันคืออะไรวะ
ผมจะไปเปิดบริษัทแข่งกับพี่ครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ้าวทีมนี่นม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 
เมื่อไหร่เราได้ฉีดชุกชีน
<laughs> ไม่ใช่ชุกชีลูกวัคซีนวัคซีนเดี๋ยวก็ได้ฉีดลูกพอถึงอายุนะมันก็จะมีวัคซีนนู่นนี่แต่ตอนเนี้ยจะต้องฉีดวัคซีนอีกแบบหนึ่งแล้วล่ะอยากรู้ไหม
แบบยาสลบไงให้หลับทั้งคู่เลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยพรุ่งนี้ต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า
งั้นต้องฉีดวัคซีนยาสลบอ่ะ นี่แล้วเมื่อไหร่คุณจะเสร็จทันที
เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
แป๊บนึงนะตามมานะ
จ้า
วัคซีนก่อนนะ
ไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร การใช้ชีวิตในวันนี้ให้คุ้มค่าและมีคุณค่า ก็สามารถสร้างความสุขใจในทุกๆวันให้กับเราได้แล้ว
เฮ้ยนี่ขอเข้าบ้านหน่อยนะ เฮ้ยพี่หนูเคยเห็นคนในรูปนี้ไหมจ๊ะ
ใต้โต๊ะ
ติดต้องติดนี่เลยมันเยอะขนาดนั้นวะ
เอาอีก
นี่เอาคืนไปสองอันเลยเอาไป
เฮ้ยโอ้โหได้หักหลังฉันนี่หว่า
ไปไหนจะไปอย่าไปไหนเฮ้ย
คุณบุญเลิศคะอย่าคิดมากเลยนะคะ ทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางแก้นะคะ
ฉันมีแผนดีๆแล้ว
นี่สร้างสุขหาทางแก้ได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวแกเข้าไปหลบได้ไงวะเนี่ย
บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อย บางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง ใคร ประเดี๋ยวเจ้านายดุ เพื่อนรักเข้าใจผิด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดท กลับคืน ที่ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยเธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว หัวใจไม่มีหมด รักฉันไม่จำกัด ทั้งใจนั้นให้เธอ
ความสุขของคุณคือความสุขของเรา เย้